ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 30 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงบรามาโนยืนยันว่าวิลล่าเอาจริงนะฮะในการที่จะเซ็นแรชฟอร์ดถาวรเลยนะ เมื่องานนี้นักของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังด้านตลาดซื้อขาย ระบุเลยนะว่าแอสตันวิลล่าเองนั้นต้องการที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับมาคัสแรชฟอร์ดโดยนักข่าวชื่อดังให้สัมภาษณ์กับรายการ Market Madness นะฮะของคลิปบีสปอร์ตบอกว่าแผนการของวิลล่าในการที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับแรชฟอร์ดนั้นสำคัญมากขนาดไหน ซึ่งอันนี้โรมาโนเองก็ระบุว่าการเงินของวิลล่าเองนั้นเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการตัดสินใจบอกว่าจะเปิดใช้งานออปชั่นในการซื้อตัวจำนวนอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์หรือไม่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนักข่าวคนดังเชื่อว่าแรชฟอร์ดนั้นจะอยู่กับวิลล่าต่อหลังจากที่ฤดูกาล 2024 ในครั้งนี้ โดยงานนี้โดยรวมแล้วนะฮะแอสตันวิลล่ามีความสุขมากกับมาคัสแรชฟอร์ดโรมาโน่คนนี้ก็ได้กล่าวดังนั้นในกรณีใดๆก็ตามทีผมไม่คิดนะว่าหากพวกเขาตัดสินใจเปิดใช้งานเงื่อนไขในการซื้อตัว 40 ล้านปอนด์แต่ว่าพวกเขาจะขายผู้เล่นอีกครั้งในครั้งนี้ ดังนั้นในกรณีนี้นะฮะผมมองว่ามาคัสแรชฟอร์ดนั้นจะอยู่กับแอสตันวิลล่าต่อไป และก็มีโอกาสที่จะทำอะไรบางอย่างกับสโมสรในระยะยาวก็เป็นได้สิ่งที่ผมพูดได้เกี่ยวกับมาคัสแรชฟอร์ดนั้นก็คือการเข้าใจนะว่าสถานการณ์ของการเงินของแอสตันวิลล่านั้นสำคัญมากน้อยแค่ไหนตอนนี้พวกเขาโฟกัสรอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ดูกันว่าตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนั้นจะเป็นอย่างไรตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนั่นจะสำคัญมากน้อยแค่ไหนและหลังจากนั้นเราต้องมาดูกันว่าสถานการณ์ทางการเงินจะเป็นอย่างไรเพิ่มเติมในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้สู้กันต่อไปนะแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับอารมณ์ยังไงทางด้านของนิวคาสเซิลนะฮะได้เข้าร่วมกับทางด้านของสเปอร์เวสต์แฮมอาร์เซนอลเชลซีแมนยูและก็ลิเวอร์พูลในการแข่งขันเพื่อจะแย่งลายเซ็นกับทางของโจทันเดวิชกับสโมสรเรลในการย้ายทีมโดยที่ไม่มีค่าตัวในครั้งนี้โดยงานนี้นิวคาสเซิลได้เข้าร่วมกับทางของท็อตแนมฮอตสเปอร์ แมนยูเวสต์แฮมอาร์เซนอลเชลซีและก็ลิเวอร์พูลนะฮะในการแข่งขันเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางของโจทันเดวิชกองหน้าของทางเรลโดยมีข่าวลือนะว่าเขาเนี่ยอยากจะย้ายทีมซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวที่ไม่สูงตามที่คาดการณ์กันไว้ในตอนแรกซึ่งโจทันเดวิชในวัย 24 ปีได้รับยกย่องนะว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีศักยภาพสูงสุดในลีกฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้หลังจากการย้ายจากเกงมาเล่นให้กับทางด้านของเบรลเมื่อปี 2020 เขาคนนี้ก็ได้โชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นในทุกๆด้านนะฮะในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยการทำประตูที่มากมายในลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งทำให้เขานั้นกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่หลายสโมสรในยุโรปนั้นจับตามองในเวลานี้ โดยฤดูกาลที่ผ่านมาของเดวิชก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งน่าประทับใจ โดยเขามีบทบาทสำคัญในการพาทีมเร็วนั้นขึ้นมาแข่งขันระดับที่สูงในลีกเอิงฝรั่งเศสและด้วยความสามารถในการทำประตูที่หลากหลาย รวมไปถึงความเร็วและก็เทคนิคที่ดีทำให้เขาคนนี้ได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีกและก็ยุโรปนะสำหรับสโมสรก็ที่แสดงความสนใจจากสัญญากับหน้าของเดวิชทอตแนมฮอตสเปอร์เองก็มองว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีในการเสริมแนวรุก โดยเฉพาะหลังที่พวกเขาต้องการจะกองหน้าที่สามารถจะแข่งขันกับหน้าของฮีอูมิน และก็ริชาร์ลิซอนได้ ขณะที่เวสต์แฮมและก็อาร์เซนอลก็มีความสนใจที่จะเสริมตำแหน่งกองหน้าของทีมของพวกเขาในครั้งนี้เพิ่มเติมเช่นเดียวกัน โดยเชลซีแมนยูเองก็ต่างให้ความสนใจในตัวของเดวิชเช่นเดียวกันนะฮะ เนื่องจากว่าทั้งสองทีมเองนั้นกำลังมองหาผู้เล่นที่สามารถมาเติมเต็มแนวรุกเพื่อจะให้มีความหลากหลายในการโจมตี ในขณะที่ลิเวอร์พูลก็ไม่ยอมจะพลาดโอกาสในการเสริมทัพตำแหน่งนี้ เพราะพวกเขาเองนั้นกำลังมองหากองหน้าที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในระยะยาว การที่ดาวิดย้ายทีมช่วงเมื่อนี้นะฮะ โดยต้องจ่ายค่าตัวที่สูง จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทีมที่ต้องการเสริมทัพ โดยที่ไม่ต้องการจะเสียค่าใช้จ่ายมากจนเกินไป ซึ่งทำให้หลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ยุโรปเองนั้น มีโอกาสที่จะแย่งชิงตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ให้จงได้ เป็นว่างานนี้บอกได้เลยนะฮะ ใครดีใครได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไง อยู่ๆก็บอกว่าใจมาแล้ว แข้ง 65 ล้านปอนด์อยากจะย้ายซบแมนยูช่วงซัมเมอร์นี้ โดยดาวเตะเจ้าของค่าตัว 65 ล้านปอนด์ตกเป็นข่าวว่าต้องการจะย้ายมาร่วมทีมแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางด้านของ TBR ฟุตบอลนะครับสื่อลูกหนังชื่อดัง รายงานข่าวบอกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าจอมถล่มประตูของทางด้านของฝั่งนาโปลีต้องการจะย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงแมนยูช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ไม่สนนะว่าปีศาจแดงเองนั้นจะสามารถคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่ ถึงแม้ว่าโอซิมเฮนในวัย 26 ปีเจ้าของค่าตัว 65 ล้านปอนด์จะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในซาอุดิอาระเบีย แต่ว่าเอเจนต์ของเขาก็ได้แจ้งกับทีมเหล่านั้นไปแล้ว ว่าโอซิเมนเนี่ยต้องการจะย้ายไปค้าแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้น โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นจุดหมายปลายทางที่เขาต้องการจะร่วมมากที่สุดแล้ว โดยไม่ได้พิจารณาถึงเรื่องที่ว่าปีศาจแดงเองนั้น อาจจะพลาดในการคว้าตัวไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแต่อย่างใดสำหรับทางด้านของโอซิเมนถูกทางด้านของกาลาตาสลาย ยืมตัวมาใช้งานในฤดูกาลนี้ และก็กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงซัดไปแล้วมากถึง 26 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงเล่น 30 นัดในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อาร์ยังไงแมนยูติดท็อป 10 เลยนะ อันดับทีมที่เล่นบอลยาวในพรีเมียร์ลีกได้ดี เมื่องานนี้เอเวอร์ตันยืน1แมนยูติดท็อป 10 สเปอร์น้อยสุด เปิดอันดับทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษใช้การเล่นบอลยาวเยอะที่สุดในช่วงซีซั่นนี้ โดยเอเวอร์ตันเป็นทีมที่ใช้การเล่นบอลยาวมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024 หลังผ่านไปแล้วมากถึง 29 นัด โดยเกิดขึ้นทั้งหมด 1,695 ครั้ง ขณะที่บอร์นมัธตามมาเป็นอันดับที่ 2 จำนวนอยู่ที่ 1,671 ครั้ง ส่วนแมนยูรั้งอันดับ 9 อยู่ที่ 1,422 ครั้ง ส่วนสเปอร์เป็นทีมที่ใช้การเล่นบอลยาวน้อยที่สุดอยู่ที่ 969 ครั้ง ซึ่งงานนี้อันดับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เล่นบอลยาวในฤดูกาลนี้นะฮะ เอเวอร์ตัน 1,695 ครั้ง บอร์นมัธ 1,671 ครั้ง คริสตัลพาเลซ 1,584 ครั้ง เวสต์แฮม 1,570 ครั้ง เบรนท์ฟอร์ด 1,533 ครั้ง วูฟแฮมตัน 1,511 ครั้ง ฟูแล่ม 1,468 ครั้ง ฟอเรสต์นะฮะ 1,436 ครั้ง แมนยู 1,422 ครั้ง เลสเตอร์ 1,393 ครั้ง และก็ลิเวอร์พูล 1,364 ครั้ง อีสวิชทาวน์ 1,334 ครั้ง เชลซี 1,316 ครั้ง ไบรตัน 1,308 ครั้ง เซาท์แฮมป์ตัน 1,272 ครั้ง นิวคาสเซิล 1,172 ครั้ง อาร์เซนอล 1,074 ครั้ง อาร์เซนอล 1,037 ครั้ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ 1,007 ครั้ง และสุดท้ายก็คือสเปอร์ 969 ครั้งในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็ถือว่าแมนยูก็ติด1ใน 10 นะฮะที่เป็นทีมที่เล่นบอลยาวได้อย่างเจ๋งที่สุดก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อาร์ยังไงแฟนผีจับตาลือสนั่นวิกเตอร์โอซิเมนพร้อมจะซบแมนยูเต็มที่แล้ว เมื่อสื่อปูดนะฮะวิกเตอร์โอซิเมนหัวหอกดาวดังของนาโปลีพร้อมจะโยกซบแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ ถึงแม้ว่าทัพปีศาจแดงอาจจะไม่ได้เล่นในถ้วยแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าก็ตามทีวิกเตอร์โอซิเมนยอดกองหน้าชาวไนจีเรียของนาโปลีนั้น พร้อมที่จะย้ายไปค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทางด้านของฝั่งแมนยูตามการรายงานของ TBR ฟุตบอลเมื่อวันเสาร์ที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา โดยเอเจนต์ของโอซิเมนได้ย้ายแจ้งไปยังบรรดาสโมสรซาอุดิอาระเบีย ที่แสดงความสนใจในตัวนักเตะเรียบร้อยแล้ว ว่าดาวยิงในวัย18รายนี้ต้องการที่จะย้ายไปโชว์ฝีเท้าในเวทีพรีเมียร์ลีกหลังจบฤดูกาลนี้ นอกจากนี้แล้วสื่อเจ้าเดิมยังระบุนะว่าโอซิเมนเองไม่ปิดโอกาสในการย้ายซบแมนยูต่อให้ฤดูกาลหน้าปีศาจแดงอาจจะไม่ได้เล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ก็ตาม สำหรับฤดูกาลนี้โอซิเมนกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะระหว่างเล่นให้กับกาลาตาสลายยักษ์ใหญ่ในตุรกีสัญญาแบบยืมตัวโดยที่เรียกว่าลงเล่นไปแล้วมากถึง รวมทุกรายการ 30 นัดทำไป 26 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ในครั้งนี้และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์เต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ